สวัสดีครับ ไปรับบรูด้ากับลีโอกลับบ้านครับ เอามาไว้แป้นทองสามสี่คืนครับ มาลีโอกับมาบรูด้า เราก็มาเกี่ยวตู้ครับ
ผมร้อนก็คือผมว่าออกก่อน
ใช่มาเกี่ยวตู้แล้วก็ไปขน ลีโอกับบรูด้าครับ สวัสดีครับผม ครับก็มาเจอพี่มนต์นี่ครับเจ้าของแป้นทองฟาร์ม
พอพอครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ที่เราจะมาเอา
เดี๋ยวไปช่วยมัด
โอ้เหมียว
มิวอยู่ในในบ้าน
ไม่เป็นไร เอาขึ้นได้เอาขึ้นได้ถ้าเตรียมตัว
ฮะ
ถ้าพี่มนต์เตรียมตัวเตรียมได้เลย
เดี๋ยวก็ไปช่วยไปไปเริ่มไปเริ่มตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปที่อุปตานเลย
ไปเริ่มผู้ประตันเลยใช่ป่ะอ่า
ใช่แล้วแล้วขี่ขี่กลับมาไงจะได้ไม่ต้องไปกลับไง
ใช่ครับผมจะได้
ให้เด็กขาเดียว
ตามไป
พี่พี่มนต์เตรียมตัวได้เลย เพราะว่าเอาขึ้นแป๊บเดียวมา
ไม่ต้องห่วงอันนี้เดี๋ยวจัดการเอง
ขึ้นได้
มีคนอยู่ที่ฟาร์มไหม
มีนะผู้พาไปครับ
อ๋อ
<laughs>
ก็ต้องผม ผมก็ออกมาอาบน้ำแป๊บเดียวก็ตามไป
อืมอาบได้เลย
เดี๋ยวรอรอรถ
ได้ได้
อาบได้เลย
พี่นึงเขาเตรียมเอาเงินฟังไว้เก็บก่อน เพราะมันเยอะ
เด็บเด็บไง
เชื่อผมดิ
เด็บตำล้ออะไรอ่ะ
อ้าวสวัสดีพี่คนสวัสดีไอ้นี่เห็นว่าสวัสดี
สมาชิกจะไปขี่ครับ
จะบอลรถบอลไปไง
พี่กรณ์พี่ฟิล์มไปขี่มาด้วยกัน
ฮะ อะไรรถบอลไปไง แม่แม่น่าจะไปด้วย
แล้วเดี๋ยวเราติดเลิกครับ ติดท้าย
เดี๋ยว
ต่อพ่วงแล้วก็ไป
เดี๋ยวมาช่วยเอาก่อน อ่านด้วย ตอนแรกเอาไปแล้ว งูหายางงูอย่างกันอย่าง เดี๋ยว ไปไหน ไป หรือจะไปคันเดียวกันอยู่เซเว่นนะ ฮะ
เซเว่นอยู่นี่
เออ เออ ฮะ หรือว่าแล้วแต่จะไปห้าหรือไปรวมพร้อมกัน เออมันพาเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวแข่งข้าอ้อมมาเลยวะไม่ได้
ใช้เนี่ยเจ็ดแปดปีอะ
เรียนเปิดแล้ว เฮ้ย นี่ละแวกนี้ก็จะมีสวนยาง สวนทุเรียนนะครับ สวนยางสวนทุเรียน ป่าสับปะรดครับที่เขตอำเภอบ้านไร่ เขตอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี นี่เป็นทองฟาร์มครับผมเป็นทองฟาร์ม ก็จะมีฝนตก นะครับในหุบเขาแล้วครับผม ทุ่งหญ้า นี่ก็เป็น ฟาร์มวัว อีกหน่อยเดินหน้าอีกหน่อย ก็ หัก ขวา ก็ มาถึงฟาร์มฝนตกพอดีครับผม
เข้าไหนวะ รอดไปเนี่ยนะ
ก็ รอดเลยรอดเลย
รอดได้ ไปพรคนละตัวเลย
เอา นี่ใส่บูด้าดิตีเนี่ย
อ่า
อ่ะก่อนเข้าไปก็ได้
ชาตรีบูด้าดีกว่าแล้วก็ไอพรเอาลีโอก็ได้ มามา มาลีโอปะ
บูด้ามาขาว
อย่าตัว เร็ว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  เร็ว มาเลย ผลเขื่อนนกนี่เฮ้ยไป ไม่มีเลย น่าจะร้อนด้วย เออห้าโมงยังร้อนอยู่เลย
ออกไงออกออกงูเนี่ยออกผ่านหัวไปเนี่ย
ได้ประตูนะไม่ใช่เลยนะ
ออกทางนู้นนะครับ
ฮะ
เปิดของวัวด้วย เปิดอันนี้และ เอาบรูด้าออก บรูด้าออก
ถอดด้วยประตูมา
เราไม่ได้เอาสายมาใช่ไหมสายจุงไหม
ตีเนี่ย
ไม่ได้มา
บอลสายจุงไม่มีเลยใช่ไหม
ในรถ
มีครับอยู่ตรงหลังเก้าอี้ครับ อ่ะพี่ มันจะมีสี่เส้นดำๆอยู่ อ๋อ
เอาได้ให้ไอตีไปเอานู่นอีกตัวเลย มา
ตีอะไรไม่รู้ ออกเลย
ได้มาลูกมา ไปขึ้นรถลูก ขึ้นรถ ไป เรียบร้อยครับบรูด้าขึ้นรถเรียบร้อย
โดดสวยโดดสวย โดดอัพอัพมา
ไป
อัพเร็ว
โอ้เร็ว
มาเร็ว เออ เหนียว อืม
ไป ไปด้วยกันจากรถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บ
เดี๋ยวเอามันเอารถไป
เราสองคนไปคันนี้ อ๋อไปรอก่อนเลย
ครับก็ที่นี่นะครับนี่ทุ่งหญ้าเขียวขจีครับ มาเที่ยวได้ครับผมกันทองฟาร์ม นะครับ ก็
ไปไงใช่ปะ
ตีวงหน่อยครั้งนี้กูไม่เคยออกนะ
ทางเก่า
ไม่ได้ถามลูกทะลุไหน เป็นทองฟาร์ม อีกหน่อยเขาจะเปิดกลางเต็นท์ครับ สุดยอดเขาดู